ข้อถัดไปจากวันกรุงเทพรามอินทรานะครับ ผู้ถามมีหน้าที่การงานดี มีการศึกษาดี รูปร่างหน้าตามีความรู้ดี แต่สิ่งที่มีปัญหาในชีวิตคือเรื่องครอบครัว ผู้ถามมาจากครอบครัวที่มีมารดาบิดาหย่าร้าง และมักมีปัญหาเรื่องความรักมาตลอด มักผิดหวังซ้ำซากจากการโดนนอกใจบ่อย ทำให้บั่นทอนชีวิตและกำลังใจ คนส่วนใหญ่ที่ผู้ถามผิดหวังมักจะบอกผู้ถามว่าเป็นคนดีมาก แต่ว่ายังไม่ใช่สำหรับเขา ทำให้เกิดความทุกข์มาก เวลาเสียใจก็เสียใจมาก มีจิตฟุ้งซ่านไม่จดจ่อกับปัจจุบัน จิตวนเวียนแต่เรื่องในอดีต พยายามนั่งสมาธิแผ่เมตตาหลายครั้ง ก็ไม่มีใจจะทำ อยากขอความกรุณาพระอาจารย์บอกวิธีดับทุกข์ ว่าควรจะเริ่มอย่างไร ทุกวันนี้ใช้หลักพึ่งตนพึ่งธรรมตลอด แต่ก็ยังฟุ้งซ่านอยู่ดีครับ
ไม่เป็นไรหรอกความดีความเลวของเราก็ไม่ได้อยู่ที่เขานะพึ่งตนพึ่งธรรมนั่นแหละถูกแล้วนะ เพราะนั้นไม่มีใครสมหวังตลอดไม่มีใครผิดหวังนะไปตลอดหรอกมันก็ธรรมดาอย่างเนี้ย สมหวังบ้างผิดหวังบ้างนะเดี๋ยววันหน้าก็สมหวังอีกแต่สมหวังมันก็เปลี่ยนไปผิดหวังอีกมันก็เป็นอย่างเนี้ยเกิดดับเกิดดับไปเรื่อยๆนะ ก็ไม่ต้องไปกังวลมีความทุกข์อะไรกับใครนะ อย่าเอา สุขทุกข์เราไปฝากไว้กับคนอื่นสินะสุขทุกข์เราก็อยู่กับเราเนี่ยแหละนะ เอา พึ่งตัวเราเองนะ เพราะที่สุดทุกคนก็ต้องแก่เจ็บตายนะ ไม่ใช่ว่า มีเข้ามาแล้วก็จะอยู่กับเขาไปนะ มันก็ไม่มีความแน่บางทีเขาก็ตายก่อน เกิดได้คนดีพอใจกันทุกอย่างเลยอ้าวแต่ตายก่อนไปอีกโอ้ยิ่งเสียใจอีกใช่ไหมซึ่งมันไม่มีความแน่นอนอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นก็ มีหลักธรรมเนี่ยแหละนะพึ่งตนพึ่งธรรมนั่นแหละดีที่สุดทำสมาธิภาวนาเรื่อยๆนะ อยากได้ดีๆก็เอาปรารถนาเอาปรารถนาแล้วก็เผื่ออนิจจังไว้ด้วยนะอย่างนี้อ่า แต่ถ้าอยู่ไปคนเดียวเรื่อยๆมันก็สบายดีไม่ต้องมี ใครมาสร้างความทุกข์ความสุขให้นะอ่าเราก็อยู่กับธรรมะ นะเพื่อนที่แท้เนี่ยกัลยาณมิตรที่แท้คือมรรคมีองค์แปด นะ ไม่มีเพื่อนคนไหนในโลกที่แท้ถาวรเท่ามรรคมีองค์แปดนะ